หลังแมนซิตี้ชวดแชมป์ เอฟ เอ Cup และเหตุการณ์ที่หลายคนพูดถึงที่สุดคือ ฮาแลนด์ไม่ยิงจุดโทษ เกมนัดชิง เอฟ เอ Cup สองพันยี่สิบห้า แมนซิตี้พ่ายให้กับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยมีจุดโทษสำคัญช่วงท้ายเกม แต่แทนที่เออร์ลิง ฮาแลนด์จะรับหน้าที่ซัดเอง เจ้าตัวกลับเลือกให้โอมาร์ มามูดยิง และก็พลาด อดีตตำนานแมนยูอย่างเวย์น รูนีย์ออกมาวิจารณ์แบบไม่อ้อมค้อมว่า ฮาแลนด์เป็นกองหน้าระดับโลกก็จริง แต่ถ้าเป็นเมสซี่หรือโรนัลโด พวกเขาไม่มีวันปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดมือแน่ๆ พวกเขาเห็นแก่ตัวในทางที่ดี อยากยิงอยากทำประตูและนั่นแหละคือความแตกต่าง รูนีย์ยังเสริมอีกว่า บางทีการยิงจุดโทษในเวมบลีย์อาจกดดันเกินไปสำหรับเขา แต่สุดท้ายฮาแลนด์ก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฮาแลนด์ย้ายมาแมนซิตี้ที่เขาจบฤดูกาลแบบมือเปล่า ไม่มีแชมป์ติดมือเลยสักรายการ รูนีย์พูดแรงแต่จริงแค่ไหน ฮาแลนด์ควรกล้ารับหน้าที่ยิงเองหรือไม่ และนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของเขาหรือแค่เรื่องเล็กในอาชีพ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ